สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ปราสาทตาแก้วค่ะ ปราสาทตาแก้วเป็นอีกหนึ่งปราสาทที่อยู่ในบริเวณนครวัด เป็นปราสาทที่อยู่รอบๆนครวัดอะค่ะ ปราสาทตาแก้วก็เป็นปราสาทที่มีความสำคัญนะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าปราสาทตาแก้วอะคือปราสาทต้นแบบในการสร้างนครวัดค่ะ เกดต้องไปตรวจบัตรก่อนค่ะ อุ้ยสูงอ่ะ เวลาเราไปนครวัดเราขึ้นไปทีละกำแพงกำแพง อันเนี้ยมองทีเดียวถึงข้างบนเราเลยรู้สึกมันสูงมากเลยค่ะ จะขึ้นรอดไหมนะ ไปทางนี้
2 วันน้ำผมต้องดำแน่พรุ่งนี้ต้องขโมยที่แปะนางของพี่ไปแปะแน่
โอเค จัดไป เดี๋ยวเซยอง เขามีบันไดที่ทำเหมือนนครวัดให้ปีนไหมหรือว่าเขาให้ปีนแบบนี้
เป็นอย่างนี้
ตายแน่นอนค่ะ
มันสูง
ถ้าขึ้นบันไดแบบนั้น ไม่มีราวจับเว้ย
มันสูงถึงคอนวัดเองนะ
เซยองบอกว่ามาถึงขนาดนี้แล้วต้องขึ้นนะคะ เอาใจช่วยด้วยนะคะ สู้ค่ะ อ๋อที่นี่เขาซ่อมเสร็จแล้ว
จะทำบันไดแล้ว สุดยอด
โอ้ยเขามีบันได <laughs> ดีใจจังเลย เขาซ่อมเสร็จแล้วไงเขาเลยมีบันได นี่เดี๋ยวเกดจะให้ดู เขาอะก็จะใส่คานเหล็กเสริมไปไม่ให้มัน พังลงมาอะค่ะ นี่ไงคะ มีบันได
อย่าเพิ่งดีใจนะครับ มีแต่ข้างล่างว่าข้างบนมีหรือเปล่า
เฮ้ยมันต้องมีหมดนั่นแหละ
ไม่หมด
รู้ไหมใครมา เกตเกตค่ะ
เดี๋ยวเกดจะร้องไห้ค่ะ
<laughs> ดีใจจุง
อย่าเพิ่งดีใจ
บันไดไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ ขึ้นได้ ปล่อยมือก็ได
เสียใจด้วย
้ ฮะ
ไม่มี
มีแค่ชั้นเดียว
มีบันไดแบบนี้แค่ชั้นเดียว ปะ สู้ค่ะ ไหนๆก็มาละ วิ่งได้ด้วย เขาห้ามจับอ๋อ มันมี อักขระภาษาคแมรสลักอยู่บนเสาอะค่ะ เขาห้ามจับนะคะ
อันนี้เป็นของพี่ไหมเดี๋ยวผมดูประวัติให้
อ๋อ มีปราสาทเล็กๆข้างๆ มีพระโค
โอ้ย
ไม่
ไม่มีสัญญาณเลย
ไม่นะ เซยองเราต้องขึ้นไปจริงๆเหรอ
คืนถ้าคืนหมดแล้ว
ไม่เซยอง
คืนฝั่งนี้
ขึ้นไม่ได้อะแกเอากล้องไปถ่ายให้ฉันได้ไหม
ไม่ได้ต้องคืน ผมกลัวผมยังคืนได้เลย
ลงยังไง
ก็ลงง่ายขวาเดี๋ยวให้ดูทำให้ดู
เหรอ
มา
เซยองกำลังจะทำพิธีขึ้นบันไดค่ะ
1 2 3มันสูงเกินไปนะครับผมเลยกลัววายก่อน สาธุ
สาธุ ขอให้ขึ้นปลอดภัยลงปลอดภัยนะคะ ขอให้ขึ้นไปได้แล้วก็ลงไปได้อุ้ย เหงื่อออกเต็มตัวเต็มหน้าเลยมือเหงื่อออกเต็มไปหมดเลย สาธุ
ไป เอามาทีละอันทีละอัน
อันเนี้ย มันยังไม่สูง อุ้ยเราจะต้องไม่หันหลังกลับไปอ่ะ
นี่ ไม่หันหลัง
เฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเกดจะให้ดูมา เขาอ่ะมีที่ให้เราพักเป็นระดับระดับเราขึ้นมาสักพักหนึ่ง ถ้าเราไม่ไหว เราก็มาพัก นี่มีที่ให้นั่งพักด้วย
มีหลายชั้นอยู่
เฮ้ยมองกลับไปไม่ได้เลย
ในชั้นแค่ชั้นสองเอง
ถ้าขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวถ้าลงก็ลงอย่างเดียวแหละคราวเนี้ย
อย่ามองไปข้างล่าง
คุณคะ เซยองขึ้นไปแล้วอะ ยังไงดีอะ
ชั้นที่สี่แล้ว ชั้นที่สามแล้ว ข้างไหนวะ
เซยอง ไม่ได้อะ
จ้า
ไม่ได้จริงๆ มาได้แค่นี้จริงๆ ขึ้นไปไม่ได้อะไปไม่ได้แล้วจริงๆอะ เราจะตายกันอยู่ที่นี่
ฮะ อันนั้นอะไรอ่ะ โอ้ยเขามี รหัสลม อ๋อเอาไว้ ไม่รู้ ทุกคนค่ะเกตขึ้นมาได้เนี่ยครึ่งทางแล้วค่ะ ยังเหลืออีกครึ่งทาง คือว่ามันไม่มีราวให้จับอ่ะ ยอง
ครับ
ลงมาเถอะ
เดี๋ยวก่อนต้องทำใจนิดนึงไม่กล้าลงเหมือนกัน
เสยองก็ไม่กล้าลงมา กลัวมากเลยค่ะตอนนี้เหงื่อเต็มตัวไปหมดแล้วอะเหงื่อออกเท้าออกมือเต็มไปหมดแล้วอะ
โอ้ยทำไม่ได้
มันสูงมากเลยนะ
พี่หันมาผมดิ
เดี๋ยวเกดให้ดูเซยองกำลังปีนลงมาแล้วเกดก็กลัวมากเลยอะ เซยองแกจับดีๆนะ
โอ้ยสูงมากเลย
ไม่เซยองแกลงดีๆ
ดูไปแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยมันร้อนว่ะ
ไม่นะ
โอ้ย โอ้ขาสั้นมาแล้วจริงๆพุดจริงๆเลย
ไม่ เกดไม่กล้ามองเซยองเลยอะ เซยองแกไปพักตรงนั้นก่อน โอ้ย
ผมจะบาตาย
กลัวก็กลัวอยากถ่ายตัวเองตอนนี้ก็อยากถ่ายอะ ไม่สามารถขึ้นไปได้แล้ว
แค่บอกว่าคือไงอ่ะ
ครึ่งเดียวเองอะ อุ้ย กลัวไม่ไหว
ทรมานจังเลย
อุ้ยไม่ได้แล้วเซยองแกลงดีๆ
โอ้ยแบบชันอีกแล้ว ยัง
ไม่
พี่เกดดูผม หันคอแล้ว
ดูสิเซยองมันขาสั่นตัวสั่นไปหมดแล้วอะ
คอยาดมก็ได้
ใจเริ่มชื้นขึ้นมาได้ลงมาได้นิดนึงแล้ว และจะบอกว่าทางนครเนี่ยมีเราอยู่แค่2คนนะคะ จริงๆคือว่าตอนนี้ถ้าจะให้เดินลงไปอะเกดเดินได้แล้วค่ะบันไดมันขั้นใหญ่มาก แต่ว่าพอขึ้นไปแล้วบันไดเล็กลงเล็กลงเล็กลงคือไม่สามารถจริงๆค่ะเกดขอยอมแพ้ค่ะ มีฝรั่งขึ้นมาคนหนึ่งค่ะยายบอก อุ้ยตายแล้วอุ้ยตกใจ เราอะ พาโคค่ะพาโคไม่พาหนูห่อขึ้นไปอะค่ะ เราขึ้นไปไม่ได้หรอเดี๋ยว มาดูรอบๆแล้วกันว่าเขามีอะไรบ้าง
มันเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้คือชั้นนี้ถ้าเราไม่ขึ้นไปชั้นบนเราก็จะไม่เห็นอย่างอื่นนะ เกดพาไปเดินดูรอบๆแล้วกันนะคะเซยอง
ตอนแรกก็จะมาให้ได้คืนให้ได้คืนให้ได้พาให้ผมพามาเวลามาแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้แหละ เฮ้ยเซ็งวะ
ฉันขอโทษฉันกลัว เกดขอโทษนะคะ ตอนแรกก็คือตั้งใจเต็มที่เลยว่าจะมาคืออยากมา เกดก็ไม่นึกว่ามันจะสูงขนาดนี้อะค่ะมัน
1 2 3 4 5 6 7 8 1 0
ไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาขอโทษ Staff only อะค่ะ ตรงเมื่อกี้ขั้นใหญ่กว่าเนี่ย3 เท่า เห็นไหมคะฝ่ามือเดียว ใครจะขึ้นได้คะ โอ้โหไม่ได้ค่ะ
ขึ้นไหนก็ลงก็ไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน แล้วสตาฟที่ไหนเขาขึ้นไปทางนี้กันนะคะ อยากรู้จังแล้วเขาบอกว่า ห้ามปีน เกดคนหนึ่งละค่ะที่ไม่ปีน
จะขึ้นไหม ไม่ขึ้น อันนี้ทางลงเราถึงทางลงแล้วเปล่าไม่ใช่ อันนี้ทางลงคือเราลงนี่ไง ไม่ขึ้น ไม่ใช่แล้วขึ้นฝั่งนู้นแต่ลงฝั่งนี้
ถึงทางลงแล้วค่ะ อุ้ยฝรั่งโบกมือให้ เขาจะขึ้นไปได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วโอ้
You can go ฮะ เขาบอกว่าเขาขึ้นไปได้ โอเค
นี่ no have
I cannot
อ้าวเฮ้ยคือ
เขาขึ้นไปแล้วเขากำลังลง
เหรอ
ทุกคนครับฝรั่งคนนั้นเขาบอกเขาขึ้นไปแล้ว เขากำลังลงมาค่ะ
เราไม่กล้าขึ้น
แต่เราไม่กล้าขึ้น
เซยองอ่ะเขาเคยขึ้นไปแล้วค่ะ ใช่ไหมเซยอง
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้ว คือว่าหินอ่ะ มันไม่ได้แกะสลักอะไรมากมายอะค่ะ มันเป็นแบบง่ายๆ ข้างบนค่อนข้างสมบูรณ์ อย่าเพิ่งถอดใจในตัวเกดนะคะ มีหลาย ๆ อย่างที่เกดทำได้นะคะ คือว่าอันเนี้ย
อันนี้มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ สำหรับคลิปนี้อะค่ะ เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เซยอง
ไม่มอง ไม่สนใจไปแล้ว
เออ
เขาขอโทษ